ปณิตังยมาอุสมาธินาเตนะสมโมนวิวิสังเครัตนังปณิตังโอทังอโนจติยัญ
น้อง ขนมขนมมาเลยจ้ะขนมขึ้นเลย นี่นี่น้องนี่น้องเหลนนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เหลนเหลนไปแล้วเนี่ย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนพี่ดาไหม ไม่ใช่พี่พี่ดานะ
อันเนี้ยเขาไม่กินแล้วข้าวมันร้อน นะเฉาก๊วยก็มีเด้อ
ค่ะหน้าบ้านสองแถว พอค่ะเป็นมีมีปีกออกไปอย่างสองปีกกันอ่ะ ข้างนอกหน้าถนน เดี๋ยวเรียกเดี๋ยว
เฮียเฮียจะไปเอามา จาก
จะเอาอย่างเดียว
สามตัวหมดแล้ว
ส่งทีละบ้านละสี่สิบ
เยอะ
ที่บ้าน
จะถ่ายรูปไปเนี่ยมาอัดวิดีโอแบบสุดที่ก่อน
น้องไปไหนแล้วจะเรียกน้องอยู่
ยาย ยาย ไปส่งครับ